เต่ากินผักบุ้ง ไปหาน้องๆแล้วไม่กินไปหาน้องๆนี่น้องๆถือคอมองพี่ๆนะคะ วันนี้มีหวยให้แม่ดูไหมก็ไม่มีข้างล่างเต่านะคะ นี่นะคะความสุขของเขาเนาะ มีตัวเล็ก เพิ่งแบบว่าเพิ่งขยายนะคะเพราะข้างหลังเขาก็จะลอกเหมือนกับลอกคราบนะคะแต่ แล้วก็แกะออกแล้วเขาก็ขยายตัวให้โตขึ้นตอนแรกก็ตกใจ ว่าทำไมกระดองเต่ามันแตกที่ไหนได้เขาลอกคราบของตัวเขาเองนะคะให้โตขึ้นนะคะไหนอีกตัวนึงไปไหนอะ เอาตัวนึงหลบมุมอยู่นู่นนะคะ นี่ไม่ต้องหันมาเลยนะ สิงหันมาตรงนี้มาลูกมา เป็นอะไรแม่จะดูได้ว่ามันมีอะไรขึ้นที่ตัวเราหรือเปล่า นะ มาก็หอนหอนนะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ น้องเต่านะคะ ชีวิตของผมแต่ละวัน ผมต้องคอยดูแลน้องๆ เพื่อไม่มีให้มีอะไรมา แพร่งพรายแต่ผมหันหน้าไปทางนู้นพอแดดมาหันมาตรงแม่พอแดดมันร้อนแล้วครับนะตัวเล็กนี่ก็ อ้าวพี่จะไปไหนแล้วจ้าพี่ ให้หนูขี่หลังด้วยให้หนูขี่หลังด้วยนะ นี่นะ ชมไปเรื่อยๆนะคะอีกตัวนี้นู่นนะคะชะเง้อคอมองนู่นนะคะวันนี้แต่ละวันนะคะ ให้เขาแบบนี้นะคะ ในตัวนี้จะแข็งพี่ใหญ่เขาจะเป็นเจ้าที่ไม่ยอมหันหน้าที่หันแล้วเขาหันหลังหรือหันหลังให้แม่ดูเลข มีเลขอะไรบ้าง ไม่มีเลขอะไรบ้างก็ไม่เห็นเหมือนเดิมเนี่ยต้องดูข้างหลังนี่ 48 18นะคะ18ค่ะแม่ บอกแม่48ครับนี่น้องตาบอกแม่48ครับ แต่แม่ก็ไม่เคยซื้อหวยกับเขาหรอก ซื้อเหมือนกันแต่ว่านานๆครั้งเพราะแม่เสียดายตังค์100 บาทมันมีค่า นี่กระดองเขาก็ขยายแล้วนะคะ นี่กระดองเขาขยายแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขามัน จะผลิมาแล้วก็มันจะออกแล้วตัวเขาเองก็จะโตขึ้นเนี่ยตัวเล็กนี่โตขึ้นอีกแล้วนะเพราะว่า กระดองเขาเรียกว่ากระดองมันผลิอะลอกคราบอะไรเงี้ยตัวก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะตัวเล็กก็ขยายให้มันโตขึ้นนะคะ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อประจำบ่อนี้นะคะคอยดูนะคะน้องๆค่ะน้องๆนะคะ เขาจะสามัคคีกันมากนะคะไม่ทะเลาะกันนะคะเขาจะนอนเขาก็เดินมาเขาก็มาดูตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะความสุขของเขาเนาะ ก็นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องเต่านะคะให้ลาบน้องเต่าบอกว่า18เจ้าแม่18เจ้าแม่นะ18เจ้าแม่นะคะ โอ้ยบายบายนะคะสวัสดีทุกกำลังใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ นี่นะคะ วันนี้อาจจะมาให้ชมน้องเต่าโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่น้ำเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปลี่ยนน้ำใหม่นะคะเพราะว่า เขาเปลี่ยนแบบ2 วันเปลี่ยนนะเนี่ยไม่ให้เขาเสียเพราะว่าน้องเต่าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆน้ำสะอาดบ่อยๆนะคะเขาก็จะโตเร็ว เพราะว่ากลัวมดมันเยอะด้วยก็ต้องเอาน้ำแฟบเนี่ย ราดตรงขอบๆไม่ให้มดเนี่ยมันเวลาเราราดน้ำแฟบหรือน้ำอะไรนะคะมันตายนะนี่เพราะว่าดูใน YouTube นะเขาบอกมาก็ทำตาม ก็ได้ผลนะได้ผลไปด้วยกันค่ะ อันนี้ดูน้องเต่าแล้วไปดูบรรยากาศสวยๆดีกว่านะนี่ค่ะแดดมันร้อนค่ะ แดดมันร้อนมาก นี่ แล้วนี่แบบโดนแดดมูปุ๊บนะคะมันก็จะไอ้นั่นนะคะ อันนี้เราก็พรวนดินนะ สวนของเราเองเนาะ นี่มาดูผักบุ้งดีกว่าผักบุ้งเลี้ยงไว้ให้น้องเต่ากินครับนี่ดอกเขาสวยไหม ดอกเขาสวยด้วยนะ นี่ดอกเขาสวย งามเอ้ยงามตา นี่เดี๋ยวเด็ดผักบุ้งนี้เด็ดไปแล้วจะเด็ดผักบุ้งเล็กๆเนี่ยค่ะเลี้ยงปลูกเอาไว้ให้น้องเต่ากินนะคะ น้องเต่า นู่นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนะคะความสวย อย่าบอกใครเลยนะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศเราถ่ายได้ทุกวันนะคะบรรยากาศบนบ้าน ค่ะเพราะชอบขึ้นมานะผ่อนคลายนะคะ มาดูน้องเต่านะคะว่ากินข้าวเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะคะ แดดก็ร้อนร้อนค่ะ ร้อนอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะเต็มไปหมดนะคะเพราะเรามีน้ำหมักไว้รดต้นไม้นะคะ น้ำหมักถังตรงนู้นนะคะ รดต้นไม้หลายปี รดต้นไม้นะคะได้ดีมากเลยค่ะ อันนี้แถงนี้น้ำหมักเหมือนกัน นี่ค่ะน้ำหมักไว้ฆ่าเชื้อแล้วก็ราดนะคะ มันก็ได้ผลดีนะคะไปด้วยนะคะ เสียงนกนะคะร้องธรรมชาติธรรมชาติ แดดแรงสงสัยวันนี้แดดแรงนะคะ ให้เต่านะคะต้องเปิดให้เขาได้นี่ค่ะแดดแรงมากเลยนะคะ นี่นะคะ แดดแรง เสียงฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ น้องเต่าขึ้นมากินข้าวมาลูกมาเดี๋ยวให้ แม่ไปดูดิว่ามันมีอะไรที่มัน นี่ค่ะพญาเต่าของเรา นี่ต่อนี่ขึ้นนะคะ ขึ้นสูงๆนี่เดินแล้ว นั่นก็เป็นรองลงมาตัวจะเท่ากันแล้ว ตัวจะเท่ากันแล้ว นี่ค่ะพระเอก พระรอง ขยาย ตัวขึ้นแล้วจะได้โตเร็วๆนะ ขยายกระดองเหมือนก็ลอกคราบอ่ะอุ้ยมดมาจากไหนเนี่ย นี่มด เดี๋ยวจะต้องใช้ยาแล้วเนี่ย ไม่อยู่เนาะ มดเยอะมดแดงค่ะ มดแดงเยอะ เสียงหมาเห่าปุ๊บปุ๊บ บ้านนู้นนะคะ มาขึ้นมาขึ้นมาเลย จะดูมดด้วยมีมดไหม เดินมา เดินมาเลยพระเอกเดินมา เดินมาเรื่อยๆเลยลูกเดินมา หัดเลยไม่ใช่นอนเฉยๆ หัดตัวเองให้แข็งแรงลูก แมลงวันก็แมลงวันด้วยเนาะ เริ่มโตขึ้นตอนแรกก็ตัวเล็กนิดเดียวนะคะโตขึ้นแล้ว อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะ จะได้ซื้ออาหารเยอะๆให้เรากิน อาหารอร่อยอร่อย เขาบอกว่าเรื่องเต่าเนี่ยอายุเต่าเนี่ยอายุเขาจะยืนนะ100 กว่าปีเนาะ มันปัจจุบันอาจจะไม่ถึงเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าพระ น้ำเสียอะไรเสียเน่าเขาก็ไปได้ง่ายโรคภัยมันเยอะสมัยก่อนโรคภัยไม่เยอะ นะคะบรรยากาศดีนะคะสัตว์ทั้งหลายก็อายุยืน เกี่ยวกับบรรยากาศด้วยนะจ๊ะ ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วกระโดดไปทำไมอะ ขึ้นมากินข้าวดิอาหาร นี่ของเขาชอบแบบนี้มากเลยนะคะ ใบตำลึงนะคะเดี๋ยวน้ำเราต้องเอาน้ำใส่อีกนะคะเราก็ เรากวาดเอาขยะนะคะออกไป ขยะออกไป ยุงเยอะค่ะข้างบน นี่ค่ะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ น้อยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะลูกๆสวัสดีกันเลยจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ